ชื่อไหมคะว่าผู้หญิงกว่า 75%เนี่ยก่อนที่จะมีประจำเดือนจะมีอารมณ์แปรปรวน ไม่ได้คิดไปเองแต่เป็นเรื่องจริง ครั้งแรกที่ได้ยินนะคือแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าฉันเองก็เป็นมันก็จะมีแบบว่ารู้สึกซึมเศร้านิดนึงก่อนมีประจำเดือนแต่พอมีประจำเดือนเสร็จแล้วก็จะรู้สึกร่าเริงเหมือนเดิมนะคะทางการแพทย์เขาจะเรียกว่า PMS ซึ่งผู้หญิง 80% เนี่ยบอกว่ามีปัญหานี้นะคะซึ่งอาการเหล่านี้ได้แก่ความโกรธฉุนเฉียวง่ายหรือว่าหงุดหงิดบางคนก็ซึมเศร้าวิตกกังวลหรือความอยากอาหารเปลี่ยนแปลงซึ่งอาการนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ 1-2 สัปดาห์ก่อนมีประจำเดือนแล้วก็ต่อเนื่องไปอีก 4-7 วันหลังมีประจำเดือนใครเป็นแบบนี้ต่อเนื่องกัน 2 รอบเดือนแนะนำให้พบแพทย์นะคะหรือสามารถแก้ไขได้ง่ายๆด้วยตัวเองตามนี้เลยที่ 1 ปรับพฤติกรรมนอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ 2 เลี่ยงอาหารบางอย่างอย่างเช่นคาเฟอีนหวานจัดเค็มจัด 3 บำบัดด้วยหลักการทางจิตวิทยาที่จะช่วยเราควบคุมอารมณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้น 4 ถ้าอาการรุนแรงมากพบแพทย์จะมียากลุ่ม SSRI ที่จะช่วยสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็มีบางตัวนะคะที่รายงานว่าสามารถช่วยลดอาการ PMS ได้อย่างเช่นสารสกัดจากเปลือกสนพิกโนจีนอลสรุปก็คืออาการที่เรามีอารมณ์แปรปรวนก่อนหรือว่าหลังมีประจำเดือนเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็ควรจะดูแลรักษาร่างกายเราเพื่อที่จะทำให้ไม่มารบกวนชีวิตประจำวันเราค่ะ